ทำไม Berkshire Hathaway ของบัฟเฟตต์ถึงเข้าซื้อ Google ดีลนี้มีมูลค่าเกือบ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท ทำให้หุ้น Google ติดอันดับที่ สิบ ในพอร์ตของ Berkshire Hathaway แล้ว Berkshire Hathaway มองเห็นอะไรใน Google ข้อแรกคือธุรกิจมีป้อมปราการที่แข็งแกร่งและยั่งยืน มีความสามารถในการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นในมุมของ Network Effect จากการที่มีแพลตฟอร์มที่มีผู้ใช้งานนับพันล้านคนทั่วโลก หรือในมุมของ Efficient Scale ที่ Google นั้นครองส่วนแบ่งด้าน Search Engine มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อต่อมาคือผู้บริหารมีความสามารถ ความซื่อสัตย์และวินัย ซึ่ง ซี อี โอ คนปัจจุบันอย่างคุณซุนดาพิชัยที่ผ่านมาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถนำบริษัทให้เติบโตมากขนาดไหน รวมถึงยังมี สอง อดีตผู้ก่อตั้งที่แม้จะไม่ได้บริหารงานแล้ว แต่ก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ และมีส่วนร่วมในการตัดสินใจสำคัญสำคัญมาคอยช่วยเหลือบริษัทอีกแรง อีกทั้งบริษัทยังมีกำไรมั่นคง มีกระแสเงินสดแข็งแกร่ง และยังมีแนวโน้มสูงขึ้นมาโดยตลอด ที่น่าสนใจคือกระแสเงินสดอิสระก็มีแนวโน้มเติบโตเช่นเดียวกัน ซึ่งการเป็นเครื่องจักรผลิตเงินสดนี้เองที่เป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่คุณบัฟเฟตต์ชื่นชอบ สุดท้ายคือราคาหุ้นต้องสมเหตุสมผล แม้ Berkshire Hathaway จะเข้าซื้อหุ้น Google ในราคาที่ไม่ได้ถูกเหมือนหุ้นอื่นๆที่เคยลงทุนมา แต่เมื่อเทียบกับศักยภาพในการเติบโต รวมถึงแนวคิดที่ว่า Google จะเป็นผู้ได้ประโยชน์สูงสุดในยุค เอ ไอ แล้ว อาจมองได้ว่าการลงทุนที่ราคานี้มีความคุ้มค่าในมุมมองของ Berkshire Hathaway แล้วนั่นเอง